Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือก
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลพีรีวิวนะครับผม วันนี้พีมาเอาใจสายรถผู้บริหารนะครับ กับเจ้าตัว Mercedes-Benz S สามร้อย BLUETEC Hybrid AMG Premium ดับเบิลยู สองสองสอง ถ้าบอกราคาออกห้างอาจจะตกใจเลย คันนี้ราคาออกห้างเกือบ หก ล้านบาท วันนี้พีมาจัด flash sale ครับ เอาไปเลยราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมที่สำคัญได้ตัวท็อป AMG แบบนี้ มาดูกันครับว่าออปชันมีอะไรบ้าง มาเริ่มต้นจากไฟหน้ากันก่อน ไฟหน้า แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับผม กระจังหน้าแบบ AMG S Class ดาวลอยแบบนี้สวยๆหรูๆเลยนะครับผม มาดูในส่วนของ แม็ก อัลลอยลายดาว ห้า แฉกแบบ AMG แบบนี้ขอบ สิบเก้า มาดูในส่วนของบอดี้หรือสีรถ สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายโดนอะไรก็ตามแต่ล้างง่ายกว่าสีดำสีขาวแน่นอนนะครับผม มาดูในส่วนของประตูกันบ้างครับ ตัวนี้มาพร้อมกับประตูดูดสีบานหรือเขาเรียกว่าประตูไฟฟ้านะครับผม แบบนี้เลย เวลาลูกค้าจะเปิดจะปิดไม่ต้องปิดแรงเลยครับ เพียงแค่ลูกค้าผลักเข้าไปแค่นี้ ประตูก็จะทำการดูดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันครับว่าหรูหราแค่ไหนสำหรับรถผู้บริหารแบบนี้ เป็นไงกันบ้างครับภายในบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ดูแลมาดีขนาดนี้ ภายในจะไม่เนียบแบบนี้เลยครับ เหมือนไม่มีการนั่งภายในคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังตัดกับแผงคอนโซลลายไม้โอ๊กสีน้ำตาลเข้ม พวงมาลัย multifunction ที่สำคัญด้วยความที่เป็น S Class จะมาพร้อมเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้า เป็นเบาะทำความเย็นความร้อนนะครับหรูหราแบบนี้เลย พร้อมเครื่องเสียง Burmester รอบคัน เบาะ memory ได้ สาม ตำแหน่ง พร้อมกับจอ แอล อี ดี แบบ Touchscreen Wide แบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นจอแสดงหน้าปัดการเร่งของตัวรถหรือว่าอัตราของน้ำมันแล้วก็เลขไมล์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นจอเล่น Entertainment ของตัวรถ เช่น ดูหนังฟังเพลง ต่อบลูทูธหรือว่าจะเชื่อม Android Auto แบบนี้ได้หมดเลยนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาให้นะครับผมนั่งสบายมาก ๆ ด้วยความที่เป็น S Class นะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นตัว AMG Premium เพราะฉะนั้นแล้วจะมาพร้อมกับตัวหลังคา Panoramic Sunroof ซึ่งคุณลูกค้าสามารถกดจากตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ มี สอง ตอนนะลูกค้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าจะเปิดจะปิดก็คือกดจากแผงคอนโซลด้านบนแบบนี้นะครับมันก็จะเปิดได้ทั้งสองแบบนะครับอ่ะ เลื่อนมาเห็นไหมครับ นี่ใช้งานง่ายมาก ถ้ากดอีกหนึ่ง step จะเป็นการเปิดหลังคาไปเลยนะครับ สามารถเปิดรับลมได้ ในกรณีที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครชอบเปิดหลังคาสลูปรับลมเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆ ด้วยความที่เป็นรถ luxury นะครับของ S-Class แบบนี้ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างนั่งสบายมาก ๆ เลยนะครับผมรถระดับผู้บริหารแบบนี้จะมีจอ Entertainment ให้กับผู้โดยสารด้านหลังได้มีจอไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับผมสามารถต่อหูฟังได้ ซึ่งรถคันนี้ของแถมที่ให้มาเราคืนให้กับลูกค้าใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรีโมทคอนโทรลหรือว่าสายหูฟังนะครับผม book service กุญแจสำรอง จากโรงงานเดิมๆให้มายังไง เราให้ไปหมดเลยครับ และที่สำคัญใครที่ชอบเอนเบาะนั่งซีดาน ถ้าเป็นคันรุ่นอื่น คุณลูกค้าไม่สามารถเอนได้ใช่ไหมแต่คันนี้ไม่ใช่ครับ คันนี้คุณลูกค้าสามารถปรับได้แบบนี้เลย เอนได้อีกหนึ่ง step นะครับผมซึ่งตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากนอนพักผ่อนด้านหลังแบบให้มีคนขับรถนั่งสบายๆชิลๆนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเอนได้ไปเลยหนึ่ง step แบบนี้เลยนะครับผมจะปรับขึ้นปรับลงได้หมดเลยนะครับซึ่งรถซีดานทั่วไปไม่สามารถทำได้นะ แต่คันนี้ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถปรับได้หมดเลยเบาะคู่หลังก็สามารถทำความเย็นความร้อนได้หมดเลยนะครับผมตอบโจทย์แบบสุดๆ สมมุติว่าใช้หน้าร้อนแล้วรู้สึกแบบโอ้โหใส่กางเกงมาร้อนขาเราก็เปิดแอร์ให้ตรงขาไปเลยครับนี่แบบนี้เห็นไหมครับนี่เราก็เปิดพัดลมไปได้เลยเนี่ยครับลมมันก็จะขึ้นมาทางเบาะให้กับเราเลยนะครับแล้วก็จะมีแอร์แยกอิสระข้างหลังให้ด้วยนะครับผมซึ่งควบคุมจากด้านหลังได้เลยปรับอุณหภูมิได้จากด้านหลังนะครับตัวนี้จะมีที่รองแก้วให้นะครับผมหรือว่าใครที่อยากชาร์จแบตตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็รองรับสาย ยู เอส บี ให้จากแผงคอนโซลตรงข้างหลังแบบนี้ให้ด้วยนะครับผมบอกเลยนั่งสบายมากนั่งสบายกว่ารถซีดานทั่วไปแน่นอน และที่สำคัญนะ เหมือนเขาไม่ได้นั่งกันเลยอ่ะเบาะใหม่มากนะครับเบาะใหม่จริงนะครับอยากให้มาดูของจริงๆว่า S-Class เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับผู้บริหารจริงๆนะครับดูข้างหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายหรือว่าพื้นที่การใช้สอยด้านหลังกันหน่อยว่ากว้างหรือเปล่าเดี๋ยวตามพีไปดูกันเลยครับครับมาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับผมสกิน S-Class BLUETEC Hybrid แบบนี้พร้อมระบบ Hand Free Access นะครับลูกค้าสามารถแบบนี้ได้เลย อ่าเห็นไหมครับ ตอบโจทย์สำหรับใครที่ถือของหนักมา แล้วไม่มีมือไปช้อนหรือไปกดปุ่ม ไฟฟ้าสามารถ Hand Free Access ได้เลยนะครับ พื้นที่การใช้สอยด้านหลังนะครับ สามารถจุถุงก๊อฟได้ หนึ่ง ถุง กระเป๋าเดินทาง สอง ใบ กว้างมากนะครับ ใส่ของได้จุกๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เป็น S-Class เนี่ยพื้นที่การใช้งานทั้งหน้าและในกว้างตอบโจทย์นะครับผมตัวนี้นะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะครับ รถไม่มีชนท้ายเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ต หัวนงหัวน็อต ระดับความถี่ของสีปกติเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับผม หากลูกค้ามาดูรถนะครับ สามารถพาช่างเข้ามาตรวจสอบได้นะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยถ้าผมเปิดประวัติให้ดูคุณลูกค้าจะช็อกเพราะว่ารถมีการเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ ไม่มีเกี่ยวกับอุบัติเหตุเลย เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมรถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริด สี่ สูบเครื่อง สอง พันสองร้อย ให้พละกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสี่ แรงม้าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ขับได้ด้วยความที่เป็นดีเซลไฮบริดวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลต่อลิตรเลยนะครับผม มาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตหรือว่าหัวน็อตของตัวรถนะครับ รถคันนี้รับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้สวมทะเบียนตัดต่อผิดกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะว่าอะไรเนี่ยครับน็อตทุกตัวยังมีรอยแต้มจุดจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีการแกะหรือแงะออกใดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะนี่พี่เช็คให้ทุกจุดเลย สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทุกจุดเลยจริงๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับทาง Breyton Sure ของเรานะครับผมยังเช็คประวัติรถจากศูนย์ Mercedes-Benz มาให้คุณลูกค้าแล้ว และบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ประวัติดีมากครับคุณลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ตลอดระยะตามที่ศูนย์ Mercedes-Benz กำหนด และในการเช็คประวัติของเขานะครับผมบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับอย่างเดียวเลยเกี่ยวกับอุบัติเหตุไม่มีเลยนะครับใครอยากเข้ามาดูประวัติของจริงนะครับเข้ามาดูได้เลยที่ Breyton Sure เรามีประวัติรถเช็คจากศูนย์ให้คุณลูกค้าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วซื้อรถคันนี้ไปสบายใจหายห่วงได้ครับ และที่สำคัญนะครับผมรถคันนี้เราซื้อมามีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เล่มอยู่ที่เราแล้วนะครับผมและก็ลำดับในเล่มนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงยังไม่มีลำดับสองนะครับผมรถคันนี้ซื้อป้ายแดงเงินสดมานะครับลำดับในเล่มจะอยู่ที่ลำดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อรถที่เราสบายใจหายห่วงได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz S สามร้อย BLUETEC Hybrid AMG Premium ดับเบิลยู สองสองสอง คันนี้ถูกสุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาดูรถหรือเข้ามาทดลองขับนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยที่โชว์รูม Breyton Sure เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับ Breyton Sure ขายรถถูกสุดในตลาดตอนนี้แล้วไม่เชื่อคุณลูกค้าสามารถไปเช็คราคาดูเทียบกันมาก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อเราก็ได้ครับหากท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อพี่เข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมแล้วเจอกันที่ Breyton Sure ไม่เชื่อว่าถูกก็ลองไปเช็คดูสวัสดีครับ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์